ผมมาแนะนำสปอตไลท์โซล่าเซลล์ตัวนี้เป็นรุ่น สามร้อย วัตต์นะครับ ผมจะมารีวิวติดส่องด้านหน้าตัวบ้านเป็นตัวใหม่ แต่เดิมเนี่ยเราติดส่องรอบโรงจอดรถอยู่แล้วนะครับ ทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับ โดยที่แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเราอ้อมไปติดด้านบนเพื่อรับแสงแดดทั้งวันในตอนกลางวันนะครับ เราก็จะสามารถวางไว้แบบนี้ได้เลย หรือว่าถ้าบ้านไหนมีหลังคาเราก็ติดบนหลังคาได้นะครับ อันนี้ผมส่องจากด้านบนลงไปที่บริเวณสนามด้วยนะครับ มาดูตอนกลางคืนกัน อันนี้เป็นแสงที่มาจากโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยนะครับ เราไม่เปิดไฟบ้านเลยแม้แต่ดวงเดียว โรงจอดรถสว่างมาก แล้วก็ตัวใหม่ของเราเนี่ยสว่างแจ่มมากๆนะครับ อันนี้ผมลองปิดให้ดูบริเวณด้านหน้าที่มืดๆอยู่นะครับ ผมเอามาติดเพิ่มอีกจุดหนึ่งนะครับ ลองดูแสงกันครับ ผมกดเปิดปุ๊บ ไฟก็จะสว่างปั๊บ ไฟจะติดเองทุกวันเมื่อท้องฟ้ามืด ใครสนใจกดสั่งซื้อคลิกซ้ายมือเลยนะครับ